อุ้ยเจอ เด็กผู้หญิงอะเจอผี ผีผู้หญิง ผีผู้หญิงอะอุ้ยเชี่ยมันไปไหนวะ ฮะ ชิบหายผีผู้หญิง
อุ้ยอุ้ย coil head coil head coil head
อุ้ย
มองให้อยู่มองให้อยู่มองให้อยู่ไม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 ่
กลับไปในยานก่อนกลับไปในยานก่อน
โอ้โห
มันนึงออกอันนี้มาไม่ได้มองอยู่มองอยู่มองอยู่
ผีผู้หญิงอะผีผู้หญิง
ผีเด็กเหรอ
เออเห็นเห็นยืนอยู่
เอาจะขึ้นมาไหม
ข้างล่าง
ผมมองอยู่
ฝั่งมองหน่อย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 มองมองไว้นะ
โอ้ยเฮ้ย เออมันอยู่นั่นนะ
อะไร
ผีเด็กผีเด็ก
ไหนผีเด็ก
เด็กอย่างเงี้ยคนเดียว
อยู่หน้าปฐมเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่งเข้าใกล้ก็พอ
คือผมต้องหลบมันเหรอ
มองอยู่เดินกลับมาเดินกลับมาเดินเดินกลับมาเดินกลับมามองอยู่มองอยู่ ใครอยู่ฝั่งนู้นอ่ะใครอยู่
อ่ะ
coil head ใครอยู่ coil head มองให้อยู่เดินกลับมาเลยเดินกลับมาเลย
ผมผมก็มองอยู่
โอเค
โอ้ยผีเด็กผีเด็ก
เอาเอาเอาให้มันมา เอามา มามาตรงนี้ได้ป่ะ
ยังยัง
ทุกคนออกเลยฮะออกทางเดี๋ยวผมให้
ออกเลยออกเลยเดี๋ยวผมผมผมจ้องให้ผมจ้องให้
เดินออกไปเดินออกไป มันบางทางดิ
ไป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  ผมอยู่มุมมองอยู่ไปไปไป
ไป ของอันนี้เดียวเองแล้วไม่รู้ของเพิ่มเดี๋ยวมองให้ เอามันไว้ไว้ห้องนี้เอามันไว้ห้องนี้เดี๋ยวผมมองทางให้
ไม่ผม ผม โอเคโอเค อุ้ยอุ้ยชิบหายผีเด็ก เชี่ย นั่นเนี่ย โอ้โห ผีเด็กอะมาโอ้ยเอ้ยโอ้ โอ้โห อยู่ไหนของมันวะ
ผมเห็นเจอผีเด็กเลย
เออไม่ผมคุณคุณไม่เจอผมเจอคนเดียว
เดี๋ยวมันเจอคนเดียวมันแค่คนเดียว ฝากไปรุดของหน่อยเดี๋ยวผมมองตรงนี้ให้
ต้องจุกอะ
อุ้ยแบ็คเก็ตไม่เลิก ระวัง
ไปเลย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 
แบ็คเก็ตแบ็คเก็ตกับตัวที่นี่ไม่คอมโบน่าเกลียดจัดเลยนะ ฝากฝากฝากไปฝากไปเคลียร์แบ็คเก็ตให้หน่อยไปดูข้างหน้าอย่าให้มันมาห้องนี้ก็พอผมผมมองไอ้ตรงนี้ให้
เข้าใกล้มันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ามีคนมองอยู่ เดี๋ยวเข้าใกล้มากก็พอเดี๋ยวต้องหักคอ
ต้องหาของอะ
มีตัวเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวตีให้
โอ้ยแมลงแมลง โอ้ยผีเด็กโอ้ยผีเด็กอ้าอ้า อ้า โอ้ยชิบหาย
เว้ย
ตายซะ
โอ้ยผีเด็กตาม
อุ้ยแบ็คเก็ต
ตัวอะไรอ่ะไอ้ดำเหรอ
ไอ้ดำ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  เฮ้ยผีเด็กชิบหายเดินตามมา ไปดีกว่าไปดีกว่า
ของก็สี่ร้อยนะครับ
เพื่อนเรายังอยู่ปะ
น่ากลัวใช่ไหม
กลับกลับกลับไปหากันนะ ไม่มีอะไรเลยอะ หรือหรือว่าเราโลกจนไม่ไม่เจออะไร
มัน มันมันมีแหละแต่เราไม่กล้าเข้าลึกอะ
เราโลก <laughs> ไม่ไม่ไม่เจออะไรเลยอะ คือโลกจนไม่เจออะไรเลยอะ
ไม่เจอเลยเหรอ น้องตุ๊กหัวคอยให้สักทีหนึ่งนี่คนคนถือพวก
ลองลองฟาดมันดีดิ
ฆ่าไม่ได้ไม่รู้จะหักคอหรือเปล่านะลองดูดิไม่รู้
อ่าตีมันตีมัน ตีมัน
เออตีมันเออ
ตี
เออมันแข็งโป๊กเลย
มันมันไม่ตาย
มันแข็งโป๊กเลย
มันเป็นเหล็กปะเนี่ย
ทำไงจะกลับไหม แต่โควต้าจะไม่พอดิ
ไม่รู้ผม ผมมา เงินไม่พอใช่ปะ
ถ้าลองอีกทีหนึ่ง
เออ ตีไม่ตายตีไม่ตาย ตีไม่เข้านี่มันเสียงตีเหล็กเลย
ยังโอ้ยผีเด็กผีเด็กไอชิบหายชิบหายชิบหาย โอ้โหผีเด็กตาม โอ้ย
มองให้หน่อยเรียบร้อยหัวขาดขึ้นหัวขาดโอเคในกรอบ
โอ้ย ไอ้เหี้ยผีเด็ก
มอง มองให้หน่อยมองให้หน่อยมองให้หน่อย
ผีเด็กชิบหาย
มองให้คุณที่ไปไหน
ไม่นะ
ไหน
มองให้หน่อยนะ มองให้หน่อยมองให้หน่อย
ดูอยู่
อ่ะเดินมาเดินเดินมาเดินมองมองอยู่
ดูอยู่ เข้าไปยังเดี๋ยวผมจะเข้าแล้วนะ
เออเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย อันนั้นอันนั้น ผมมองอยู่บอกทางหน่อย
โอ้ผีเด็กมันท้องแตก สู้มันได้ปะผีไอไอหมา โอ้โห
ลืมไปเสียงเปิดไฟไม่มีเสียง มันต้องโดดลงไปแล้ว
มันหมา มันมันมันดักรออยู่ไหม
โอ้ย
นั่นคือตัวที่ตายป่ะ
<laughs> มันขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่ง
เรียบร้อยโอ้ my god
ฮะ
โอ้ไปยังไงนะ
มันมันมันขึ้นมาได้เหรอ
มัน ใช่มันขึ้นมาได้มันมีอีกทางหนึ่ง มันมีบันไดสองทางอะซ้ายกับขวา
โอ
เข้ามาสอ้งตัว
ฝั่งขวาเป็นทางหนีไฟอีที่หันออกหันออกนะหันออกจากประตูหลังฝั่งขวามันมีประตูหนีไฟอยู่บันไดขึ้นเหมือนกันผมไปประตูหลัง นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
ตัวหลังไหน
ไปไปทางนี้ป่ะทางนี้ป่ะ
นี่ตรงนี้ ไปไปไปหน้าสองหลังสองก็ได้ไปแยกกัน
ไป
อ่ะผมไปกับคุณ
อะไรมันก็
ผมผมไปหลังเอง
ห้องอะไรวะเนี่ย
ห้องครัวไอ้นี่ไงที่บอกไงว่าด่านด่านเนี้ยด่านว่า
คฤหาสน์นะ
ใช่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 
อ๋อ
โอ้ของเยอะสัตว์ ของหลังของหลัง เอ๊ะ รีบรีบดูรีบ ดุมแหน่เนี่ย
ห้องอย่างมืด
ฮัลโหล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 
ฮัลโหลฮัลโหล
คุณอยู่อยู่ไหนอะ
อยู่ห้องห้องครัว
อ๋อ
เอาละผมไม่ผมไม่ได้ผมก้มเอา
เช็คตรงนี้กันนะ โอ้โหแม่งมองไม่เห็นเลย
ต้องกดสแกนไปเรื่อยปะ
เออกดพยายามกดสแกนอยู่
เจ็ดร้อยฮะ โล่งเลยวะ
ด้านบนเหรอดูดูด้านบน หาคนไททันโอเค
ข้างบนนะ
ตอนนี้ coil head เยอะนะ
ตัน
โอเค ของนั้นไม่มี ไอ้บันไดอยู่ไหนวะ นี่
ห้องครัว
เช็คฝั่งฝั่งนี้เราเช็คให้หมด
หมดแล้ว ทางนี้เราไปแล้วปะเอาอย่างอย่างอย่าง ตัน
โอเค
บ้าน่ะไม่มีเลยหรอ
มันมันเหลือฝั่งประตูเนี่ยสองฝั่ง
เฮ้ยมีตัวอะไรวะ ตาจ้องเราอยู่อ่ะ
แบ็คเข้ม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 
หนีเหอะหนีเหอะ หนีก่อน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  อ้าวเพื่อนตุยชิบหาย ไอตัวดำๆฆ่าตุย เนี่ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ไททัน หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว
ขอของก่อน
อุ้ยไททันมา สวย แล้ววาเพื่อนไงอ่ะไอตัว อีกคน ไม่อยู่ฮะ
อีกคนยังอยู่อีกคนยังอยู่
แบกอยู่เหรอ
ยังเข้าไปไม่ได้แล้วอ่ะอุ้ยผี
ผีเหรอ วิ่ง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 
พี่เด็กมันวิ่งอยู่หน้าวิ่งอยู่หน้ากล้อง
โอ้ยผมเห็นละ คือผมเห็นปะ
คุณเห็นผีไหม
ผมเห็นผี
แน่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 เขียวๆเลยเนี่ยเสื้อแดง
นั่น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 แต่คุณไม่เห็นใช่ไหม
ๆผมผมเห็นผมเห็น
ผมเห็นผมเห็นผมเห็นเหมือนกัน ผีเด็ก
มันเห็นทุกคนกับกล้อง แต่ว่าผมเดินเข้าไปในนั้นผมก็เห็นเป็นตัวเลย
แต่เพื่อนเรายังไม่ออกมา หรือเราวาร์ปกลับวาร์ปเพื่อนกลับมาได้ปะ
เนี่ยกำลังกำลัง มันของมันจะตกกันเด็ก
อ๋อ
ต้องรอดูว่าเพื่อนโดนไล่หรือเปล่า
อันนี้เงินสี่แปดแปดพอไหม
ไม่พอนะ มันไม่พอ
ห้าร้อยสามห้าร้อยสามหก เพื่อนมาแล้วไปเลย
หกร้อยสามห้า
หกสามห้า อย่าอย่าอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปโอเค
รอดได้ยังไงเนี่ย
เห็นผีเด็กปะ
เพื่อนโดนผีเด็ก
เห็นผีเด็กเหรอ
เพื่อนบอกว่าโดนผีเด็กแล้วก็จู่ๆก็ สายฟ้ารอบตัวแล้วก็หายไป
เหรอ
เพื่อนเขาว่าผมมาตอนผมเจอผี
ใช่
เอาไงดี
หกร้อยเจ็ดแล้วอ่ะอีกร้อยห้าสิบอ่ะ
ต้องต้องได้อีกร้อยห้าสิบเหรอ นี่กี่โมงละ
ใช่
เด็กแล้วปะเด็กแล้วปะ
สามทุ่มเว้ย
ใคร ในท่านเหรอ
มันขำใส่ผม
ผีเด็กเหรอ
มันขำใส่ผมอ่ะ
เหรอ มันมันไม่อยู่แล้วนี่มันไม่อยู่แล้ว มันอยู่ไหนอะ
อย่าบอกนะอยู่บนยานไม่เอา ไม่เอา
ไปเลยดีกว่าปะ หรือหรือต้องไปต่ออีกหาของอีกหน่อยอีกหน่อยหนึ่ง
ต่อได้หรอ เวลาจะหมดแล้ว
สู้ๆนะ สู้
ไปเถอะ มัน เห็นแล้ว เสียดาย
ทางสูงขนาดนี้
เอ้ยแต่มันมีโบนัสอยู่โบโบนัสโบนัสร้อยหนึ่งมั้งก็พอดีอ่ะ
เลเน่ยังขึ้นมาได้หรอ
ร้อยเลยเหรอ
ไม่รู้ <laughs> ร้อยไปแล้วห้าสิบปะ ห้าสิบ
ใช่ไหม เนี่ย factory จริงเลย ยิปปี้ ไปทางตันทางตัน
เมื่อกี้ใครร้อง
ใครลองอะ
อุ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ตัวอะไรเหรอ
อะไร
มาเป็นเด็กอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว
ผีเด็กเหรอ
โดนอีกแล้ว
ชิบหาย
โดดตึกก่อนแล้วเนี่ยนะ
เฮ้ย จอกศักดิ์สิทธิ์ ตรงนี้ลงตรงนี้ลงตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวมาเดินมา
ไอ้น้องไอ้เด็กเหี้ย
<laughs> ไอเด็กมันไปแล้ว สวย
ทางนี้ไปดูยังโอ้โหทางนี้ไม่ไม่น่าไปเลย
ไปนำเดี๋ยวนำให้ไป
มาเลยครับ
มองไม่เห็นเลยไม่ชอบเลย
ไปนำให้ ตัน
ไม่ชอบเลยเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเนี่ย เหรอ
ฮัลโหลอยู่อยู่อยู่
ทางนู้นมีประตู
ตันทางนี้ตัน
แขนด่วนมัน
แก๊สเหรอโอ้โห
นี่ทางเดิมปะเนี่ย
แก๊ส
นี่ทางเดิมปะ นี่ทางเดิมปะวะ
ใช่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 
ไม่ใช่ดิ ทางเดิมเหรอ
ไม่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 ทางเดิมไม่มีไฟ
โอ้ยมึงวิ่งไล่กูแล้ว
ยัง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 
อะไรเหรอ <laughs> ไหน
โอ้
ไหนไหน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมัน ล่าเมื่อไหร่มันก็โดดใส่เองแหละมันเดินแบบ
อ๋อมันเดินกุน
ชิ วๆอะ
อะไรนะ
เดินแบบย่องย่อง
เออมัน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 
มันอื้อเหรอ
เออมันโดดย่องๆแบบชิว
ข้ามข้ามฝั่ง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 
ๆดื้อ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  โหลดคำหน่อยไหมวะ
เอาทางเดียวกัน
เฮ้ยใครสแกนอะไรวะ
New New Creature Sense อะไรสักอย่าง
ใครสแกนตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไหนไหนตัวอะไรไม่รู้
เพื่อนเราที่หายไปก็ได้นะ อ๋อผีเปล่า
ไหน เชี่ยกล่องมาไอ้นี่
โอ้
ใครวะ
ไอ้ที่มันอยู่ซะ
เฮ้ยผีได้ไงเนี่ย
<laughs>
เงียบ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 เดี๋ยวกล้องมาเดี๋ยวกล้องมา
อะไรอะ
เงียบเงียบเงียบ รอกล้องมันไปก่อน
กล้อง
ไม่กล้องไปแล้ว
อยู่นะไม่มีเลยเลย ไม่มีเลยเลย โอ้ตัวอะไรวะ
อ่าเยี่ยมไปเห็นกูได้ไงอ่ะ
โอ้ไอตัวนี้เหรอผีกล่อง
เสียงตัว
นี่คือผีกล่องอ่ะ
ใช่
ใช่ผมเจอคนแรกเลย
อ๋อที่
มันไข่แล้วอ่ะ
ส่งส่งเป็นสัตว์ประหลาดนะ
แต่ตอนแรกถ้ามันไข่มันไม่ออกมา มันไข่เมื่อไหร่คือต้องออกทันทีอ่ะต้องวิ่งออกไปด้านนอก วิ่งเร็วจัดอ่ะวิ่งหนีกันไม่รอด อยากลงในท่านต่อลงได้สามสี่รอบเองโง่
จบแล้วเหรอ
จบแล้วทำให้เอาแล้ว
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard. Welcome to our disciplinary process.
โอ้ไม่
แล้ว ได้ออก